หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหว เพื่อความปลอดภัยยังมีอีกหลายสิ่งที่เราต้องจัดการด้วยความรอบคอบ แต่ไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราปฏิบัติตามขั้นตอนง่ายๆ 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. ออกจากอาคาร หากเรายังอยู่ภายในอาคารใดๆก็ตาม ควรรีบออกจากตัวอาคาร เพราะหากเกิด aftershock ตามมา อาคารอาจพังทลายได้ หลีกเลี่ยงการขับขี่ยวดยานในถนน และการเข้าใกล้อาคารที่ได้รับความเสียหาย ยกเว้นกรณีฉุกเฉิน เพื่อไม่ให้กีดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ 2. ปฐมพยาบาล ตรวจสอบความปลอดภัยตัวเองและคนใกล้เคียง ถ้าได้รับบาดเจ็บ ควรปฐมพยาบาลเบื้องต้น และนำส่งสถานพยาบาลต่อไป 3. ติดตามข้อมูลข่าวสาร เปิดวิทยุหรือโทรทัศน์ เพื่อฟังคำแนะนำหรือคำเตือนฉุกเฉินจากทางราชการ ไม่ควรใช้โทรศัพท์ถ้าไม่จำเป็น เพราะอาจใช้เพื่อการส่งข่าวสารในเวลาต่อมา 4. ตรวจสอบความเสียหาย ตรวจสอบสภาพรอบบ้านหรืออาคารให้ปลอดภัยก่อนเข้าไปอีกครั้ง ควรสวมรองเท้าหุ้มส้น เพื่อป้องกันเศษแก้วและสิ่งหักพังทิ่มแทง ตรวจสอบท่อน้ำ แก๊ส สายไฟฟ้า หากพบส่วนที่เสียหายให้ปิดวาล์วน้ำหรือถังแก๊ส และยกสะพานไฟขึ้น ถ้าได้กลิ่นแก๊สรั่ว ให้เปิดหน้าต่างและประตูทุกบาน รีบออกจากบ้าน และแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง 5. เตรียมรับภัยต่อเนื่อง หากเป็นแผ่นดินไหวใหญ่ต้องระมัดระวังตัวให้มาก เพราะอาจเกิดแผ่นดินไหวขนาดเล็กกว่าตามมา ควรประหยัดอาหาร น้ำดื่มน้ำใช้ และเตรียมสะสมไว้ใช้กรณีฉุกเฉิน หลังจากปฏิบัติตามขั้นตอนทั้ง 5 จนแน่ใจแล้วว่าแผ่นดินไหวสงบลง ก็เป็นขั้นตอนของการซ่อมแซม บูรณะ ฟื้นฟูความเสียหาย ขอเพียงเราอย่ายอมแพ้ แม้ว่าอาจจะต้องใช้เวลานานนับเดือนหรือปี และหากเราดูแลตัวเองได้แล้ว ลองหันมาช่วยเหลือผู้อื่นเท่าที่ทำได้ เพื่อให้เราคนไทยทุกคนผ่านพ้นภัยธรรมชาติที่คาดไม่ถึงนี้ไปด้วยกัน